เรื่องถัดไปนะคะก็คือเรื่องของปัจจัยค่ะ ไม่ใช่ปัจจัยไทยธรรมแต่อย่างใดนะคะ แต่เป็นปัจจัยการเกิดปฏิกิริยาเคมีทำอย่างไรจะทำให้ปัจจัยเกิดได้เร็วค่ะ อันดับแรกเพิ่มความเข้มข้นนะคะ เพิ่มความเข้มข้นตัวนี้ไม่ได้ทำให้เร็วนะคะ แต่เป็นการเพิ่มจำนวนอนุภาคนะคะให้กับสารตั้งต้นค่ะ อนุภาคให้กับสารตั้งต้น เอางี้ค่ะ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น ถ้าเกิดว่าเรามียีสต์นะคะ แล้วก็แป้งค่ะ แล้วแค่นี้แหละค่ะ ทำให้เกิดขนมปัง เราไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เราออกแนวแบบกินคลีน <laughs> กินตามโต๊ะนะคะอ่าถ้าเกิดว่าตอนแรกเราใส่ยีสต์ไปสิบ แป้งไปสิบ แน่นอนนะคะ ถ้าเกิดแบบสมบูรณ์ ขนมปังจะได้ยี่สิบ เราเพิ่มเป็น สิบห้า สิบห้า ขนมปังก็มากขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะ ในแกน y ของเราก็คือจำนวนอนุภาคนะคะ แล้วก็การดำเนินไปของปฏิกิริยาก็เป็นเวลา เราจะพบว่าปฏิกิริยานี้นะคะ จะมีเส้นโค้งที่สูงขึ้นนะคะ จากการเพิ่มจำนวนอนุภาคของตัวสารตั้งต้นค่ะนะคะ ต่อไปค่ะ การเพิ่มพื้นที่ผิว การเพิ่มพื้นที่ผิวตัวนี้นะคะ ก็คือการที่ทำให้สารละลายแทรกซึมเข้าไปในของแข็งได้ง่ายขึ้น ยกตัวอย่างนะคะ เวลาที่เราทานอะไรที่เป็นของแข็งเนี่ย มัน เอ่อ อะไรดี อะไรดี เอายาลดกรดละกันนะคะ ยาลดกรดที่เป็นเม็ดนะคะ ยาลดกรดเคยเคี้ยวไหมนะ ยาลดกรดเวลาเคี้ยวนี่ โอ้โห แบบสากแบบ อื้อหือ มากมายนะคะ แต่ก็ต้องเคี้ยวค่ะ เพื่อบดให้มันละเอียด การบดให้มันละเอียดเป็นผงได้นะคะ มันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาได้ง่ายขึ้น ดังนั้นถ้าเกิดเรียงลำดับพื้นที่ผิวค่ะ ผงจะมากกว่าเกลียวค่ะ แล้วก็เกลียวนะคะจะมากกว่าแผ่น และแผ่นนะคะจะมากกว่าก้อนกลมค่ะ ยิ่งกลมมากเท่าไหร่ คืออนุภาคที่อยู่ด้านนอกเนี่ยจะแทรกเข้าไปข้างในเนี่ยยากนะคะ ดังนั้นพื้นที่ผิวนะเอาไว้ใช้สำหรับของแข็งที่เอาไปผสมในสารละลาย แล้วอยากจะให้เกิดปฏิกิริยาได้เร็วขึ้น ก็ต้องทำให้มันละเอียดให้มันเล็กลงนะคะ อุณหภูมิค่ะ ยิ่งพลังงานมากขึ้นนะคะ พลังงานก็จะ เอ่อ พลังงานจลน์ก็จะมาก พอพลังงานจลน์มากเกิดอะไรขึ้น ปฏิกิริยาก็เกิดเร็วขึ้นนั่นเอง ตัวเร่ง ตัวเร่งปฏิกิริยานะคะ จะไปทำหน้าที่ในการทำให้ปฏิกิริยาตัวนี้เนี่ยเตี้ยลงนะคะ เตี้ยลง เตี้ยลงคือยังไง คือเวลาที่เราเนี่ยจะข้ามภูเขาลูกนี้ไป ถ้ามันยิ่งสูงมันจะยิ่งข้ามยาก ปฏิกิริยาจะเกิดยาก แต่ถ้าเกิดเตี้ยนะคะ ก็จะข้ามได้เร็ว ปฏิกิริยาก็จะเกิดเร็วตามไปด้วย นี่ก็คือหน้าตาของคำว่าตัวเร่งที่เราต้องเข้าใจนะคะ และสุดท้ายค่ะ คือธรรมชาติของสารตั้งต้นค่ะ คือมันก็มีสารบางตัวนะคะ ไม่ว่าจะทำยังไงยังไงนะ มันก็ไม่สามารถที่จะไปแบบเพิ่มการเกิดปฏิกิริยาของมันได้นะคะ อย่างเช่นตัวฟอสฟอรัสขาวค่ะ เกิดปฏิกิริยาง่ายนะคะ เพราะสารตั้งต้นมีโครงสร้างที่ไม่ซับซ้อน ฟอสฟอรัสเหมือนกันค่ะ แต่เป็นฟอสฟอรัสสีแดงนะคะ เกิดปฏิกิริยายาก สารตั้งต้นมีโครงสร้างที่ซับซ้อนนะคะ มันก็เลยเกิดยาก อันนี้ก็คือไปมองที่โครงสร้างเลยนะคะ คราวนี้นะคะ เรามาดูโจทย์กันดีกว่าว่าในข้อที่ หกจุดหนึ่ง ตอบอะไรดีนะคะ ในข้อนี้ค่ะ เขาบอกว่าที่อุณหภูมิเดียวกันเกิดปฏิกิริยาได้ดีที่สุดไปที่ผงก่อนเลยค่ะ เพราะว่าของแข็งนะคะ การเกิดปฏิกิริยาดีที่สุดต้องใช้ผงค่ะ ปะ- เอ่อ เกิดปฏิกิริยาเร็วอุณหภูมิและตัวเร่งค่ะนะคะ ไม่เกี่ยวกับการเพิ่มขนาดนะคะ แล้วก็ไม่เกี่ยวกับความเข้มข้นของสารตั้งต้นด้วย น้อยที่สุดจะต้องเป็นก้อนกลมค่ะ เพราะว่าเกลียวนะคะ หรือแผ่นเนี่ยมันจะเกิดปฏิกิริยาได้เยอะกว่า เพราะพื้นที่ผิวเป็นยังไงคะ น้อยค่ะ เอ้ย พื้นที่ผิวมากนะคะ แต่ก้อนกลมนี้พื้นที่ผิวน้อยก็เลยเกิดปฏิกิริยายากค่ะ ไปต่อค่ะ ข้อใดนะคะเป็นผลจากการใส่ตัวเร่ง ตัวเร่งนะคะ เวลาที่เราใส่เข้าไป มันจะไปแค่หมุนทิศทางที่เหมาะสมให้กับสารตั้งต้น เพื่อที่จะชนด้วยกันนะคะ ชนปฏิกิริยา เอ่อ ชนของเขาเรียกว่าสารตั้งต้นเนี่ยได้ดีขึ้น ทำให้เกิดปฏิกิริยาได้เร็วขึ้นนะคะ ดังนั้นคำตอบก็คือเหมาะสมเพิ่มขึ้นค่ะ สารตั้งต้นที่ชนกันในทิศทางที่เหมาะสมมากขึ้น ผงกับแผ่นค่ะ แน่นอนนะคะ ผงในตอนที่หนึ่ง และแผ่นในตอนที่สองค่ะ เราจะต้องดูปริมาณของตัว เอ็น เอ โอ เอช ค่ะ เอ็น เอ โอ เอช ถ้าเกิดเป็นผงมันก็ถูกแทรกซึมเข้าไปง่าย ดังนั้นมันจะน้อยค่ะ น้อยนะคะ สำหรับผงตัวนี้จะน้อยค่ะ ส่วนตัวนี้จะมาก เรามาดูกันนะคะ X จะมากกว่า A O ผิดเลยนะคะ ส่วน Z ค่ะ จะน้อยกว่าอันนี้ถูกค่ะ บี ดี เท่ากับศูนย์ อันนี้ถูกนะ เพราะว่าในเวลาเริ่มต้นตัว เอ็น เอ เอ แอล โอ เอช เป็นผลิตภัณฑ์ยังไม่เกิดจ้า ยังไม่เกิด และแน่นอนนะคะ F จะต้องมากกว่า เพราะว่าผงเกิดปฏิกิริยาได้ดีกว่าก้อนนะคะ ตอบข้อหนึ่งเท่านั้นค่ะที่ผิด และนี่นะคะก็คือเรื่องของปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการเกิดปฏิกิริยา รับรองว่าถ้าทบทวนคลิปนี้ดีๆ ติดแน่นอนนะคะ ไปดูกันต่อนะคะในคลิปถัดไปค่ะ